สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับการแก้ไข Samsung A นะครับตระกูล A เกือบทั้งหมดในปัจจุบันนี้นะครับปัญหาส่วนใหญ่ที่เปิดไม่ติดนะครับก็จะพบปัญหาที่ตรง CPU นะครับ ต้นเหตุนะครับ เดี๋ยวพี่ชาร์จให้ดูนะครับก็ชาร์จเครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับรวมไปถึงอาการบูตวนโลโก้นะครับก็จุดเสียก็จะเป็นจุดเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นจุด CPU นั่นเองนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าณ ตั้งแต่ 3-5 ปีที่แล้วนะครับโทรศัพท์ Samsung นะครับ มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องการใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่หนักนะครับหน่วง เครื่องนะครับทำให้เครื่องเกิดปัญหาอาการ crack นะครับหรืออาการ CPU ขา ไม่เชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนะครับหรือ CPU ไม่สามารถสั่งงาน ได้นะครับเปรียบเหมือนเราใส่ CPU เข้าไปในเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่า ตัวขาของ CPU ไม่แตะที่ตัวเมนบอร์ดทั้งหมดนะครับก็จะก่อให้เกิดอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้พี่ขออนุญาตทำการแกะเครื่องแล้วก็ซ่อม Samsung นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับจะซ่อมนะครับก็สามารถแอดมาที่ LINE แอด เอกประสิทธิ์ได้เลยนะครับหรือโทรตรงมาได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำการไขน็อตก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราจะได้ตัวเมนบอร์ดหน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นพี่จะทำการวัดค่าไดโอดของเครื่องนะครับว่ามีจุดไหนช็อตนะครับหรือมีจุดไหน OL หรือเปล่านะครับ หากไม่มีนะครับตัวเครื่องก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าส่วนที่มีปัญหานะครับก็คือตัว CPU นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ reball CPU Samsung กันนะครับ ณ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะครับ ปัญหา CPU ของ Samsung ก็เกิดอย่างต่อเนื่องนะครับ หลายรุ่นมากเลยนะครับ ปัญหาที่เกิดส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากตัวเครื่องถูกใช้งานอย่างหนักนะครับ หรือ ใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัวเครื่องนะครับ ทำงานหนักนะครับ เกิดความร้อนสะสมนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ก็ขออนุญาตทำการ rebond CPU นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่พี่ทำการเป่าความร้อนเข้าไปที่ CPU นะครับทำขาใหม่แล้วนะครับ มาดูกันว่าตัวเครื่องจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงข้อมูลของเครื่องนะครับ จะอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยว เราเป่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำการ ประกอบเครื่องกันนะครับ โอเคครับ หลังจากทำการประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ขออนุญาตทำการเสียบสายชาร์จนะครับ ดูว่าหลังจากที่เราทำการ rebond CPU แล้วนะครับ จะเปิดติดใช้งานเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องก็ขึ้นแบตเตอรี่ชาร์จขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการเปิดเครื่องกันนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจจะ ซ่อมกับทางร้านนะครับ ก็สามารถ walk in มาหน้าร้านได้เลยที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ หรือว่าจะส่งเครื่องมาทำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถแอดไลน์แอดเอกประสิทธิ์ ที่ทางด้านล่างซ้ายมือเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรสอบถามตรงได้ที่เบอร์ 0938989099 นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ซ่อมแล้วสามารถรอรับได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องบูตคำว่า Samsung ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ดูว่า ตัวเครื่องจะเข้าสู่หน้าจอปกติได้หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้สังเกตเห็นแล้วนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับขึ้น หน้าจอ Samsung ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบ โปรแกรมของเครื่องนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ สันนิษฐานว่าตัวเครื่องนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ ก็ สามารถ ใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการเลือกภาษานะครับ ก็ข้อมูลของเครื่องคุณลูกค้าก็จะอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรแล้วก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลย ทางร้านเรามีแอดมินรอตอบอยู่นะครับ สังเกตว่าตัวเครื่องนะครับ ข้อมูลอยู่ครบเหมือนเดิม ก็วิดีโอนี้ก็จบลงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ท่านใดที่ติดปัญหานะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลย วันนี้ขอลาไปด้วยโทรศัพท์ซัมซุงนะครับ สวัสดีครับ